สิ่งล่วงล้ำลำน้ำประเภทโฮมสเตย์ลงไปในทะเลสาบสงขลารอบตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่ยื่นฟ้องกรมเจ้าท่าใช้คำสั่งไม่เป็นธรรมรื้อถอนโฮมสเตย์จนนำไปสู่การฟ้องร้องต่อศาลปกครองค่ะซึ่งแม้ว่าศาลปกครองจะยกฟ้องนะคะแต่ชาวบ้านก็ระบุว่าจะยื่นอุทธรณ์ต่อสู้ต่อค่ะ นายสมพิษสงพยมประธานชมรมโฮมสเตย์เกาะยอจังหวัดสงขลาเปิดเผยหลังศาลปกครองสงขลาพิพากษายกฟ้องกรณีผู้ประกอบการโฮมสเตย์ฟ้องผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสงขลาและผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 4 กรณีการออกคำสั่งให้รื้อถอนโฮมสเตย์ที่ปลูกรุกล้ำลำน้ำในทะเลสาบสงขลาอย่างไม่เป็นธรรม ผู้ประกอบการระบุว่ายอมรับและเคารพการพิพากษาของศาลและจะยื่นคำร้องเพื่อขออุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดและร้องให้ศาลยังคงมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดี เพราะว่าโฮมสเตย์เกาะยอเป็นวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิมของคนริมทะเลสาบสงขลาที่พัฒนาขึ้นมาจากขนำเฝ้าปลากระพงขาวที่เลี้ยงเอาไว้ในตำบลเกาะยอและไม่ได้กระทบต่อระบบนิเวศรวมถึงการเดินเรืออย่างใด นายสุธีสุขสงฆ์ผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสงขลาระบุว่าขณะนี้คดียังถือว่าไม่สิ้นสุดค่ะเพราะว่ายังมีระยะเวลาให้ชาวบ้านพิจารณาว่าจะยื่นอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดหรือไม่ หากมีการอุทธรณ์ก็จะยังไม่ดำเนินการใดๆเพื่อรอให้คดีสิ้นสุดก่อนค่ะ